สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าวคลังสรุปคนละครึ่ง เหลือ 1.34 ล้านสิทธิ์ เปิดลงทะเบียน 20 มกราคมนี้ คลังสรุปยอดโครงการคนละครึ่ง รอบเก็บตก เหลือ 1.34 ล้านสิทธิ์ เตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ 20 มกราคมนี้ เริ่มใช้จ่ายได้วันที่ 25 มกราคมเป็นต้นไป วันที่ 15 มกราคม 2564 นางสาวกุลยา ตันติเตมิท รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง วงเล็บ สสค และโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า ขณะนี้คลังได้สรุปยอดผู้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง เฟสแรกและเฟส 2 ได้แล้ว โดยมียอดผู้ใช้สิทธิ์รวมกันจำนวน 13.66 ล้านคน จากจำนวนที่เปิดให้สิทธิ์ทั้งสองเฟส 15 ล้านคน และมีผู้ไม่ใช้สิทธิ์ประมาณ 1.34 ล้านคน ทั้งนี้กระทรวงการคลังจะมีการนำเสนอครม.ในวันที่ 19 มกราคม เพื่อเปิดลงทะเบียนรอบเก็บตก 1.34 ล้านสิทธิ์ ในวันที่ 20 มกราคม 2564 โดยผู้ผ่านสิทธิ์จะเริ่มใช้จ่ายได้วันที่ 25 มกราคมเป็นต้นไป จนถึง 31 มีนาคม 2564 ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ผม สวัสดีครับ